อย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมัน
สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิเซตอร่อยของทุกคน
ถึงเวลาที่แกต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองแล้ว แกคิดอะไรแกก็พูดออกไปเลย
ออม พี่ชอบออมนะ
ผมก็ชอบพี่เหมือนกันครับ
โอ๊ย นี่มันวันอะไรของฉันเนี่ย
เป็นอะไรฮะเยแอน
แกก็เอ็กต้าเมย์นะสิ
อ่ะทำไมอ่ะ
มันเบี้ยวกอง
เอ้า
นางบอกฉันว่านางป่วยกระทันหันน่ะ แต่เมื่อวานเพิ่งจะลงรูปในไอจีคู่กับผู้ชายในงานปาร์ตี้ ฉันจะโดนพี่ต่อเล่นงานแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ไอแอร์แล้วคนอื่นอ่ะมีพอแทนเล่นแทนได้ไหมพวกเอ็กโตเอ็กต้าคนอื่นๆอ่ะแก
ไม่รอด ไม่รอดแน่ๆก็นางอ่ะเป็นคนที่มา cast ไปวันนั้นไง โอ๊ย ฉันไปหาพี่ต่อก่อนดีกว่าโอ้ตายแน่ๆ
เออระเบิดลงแน่มึง นี่แล้วพวกเรานี่ยังไงอะเนี่ย
เออวันนี้จะได้กลับกี่โมงเนี่ยฮะ
เออโอ๊ยอีจะตามไปตบมันที่บ้านเลยอีนั่นน่ะ
ฮะ โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิวะ professional รู้จักป่ะ แล้วจะยังไงเนี่ย
หนูขอโทษนะพี่ก็มันสุดวิสัยจริงๆอ่ะ
สุดวิสัยใช้คำขอโทษกับพี่เนี่ยเหรอ เอางี้ เดี๋ยวแอนไปดูเลยนะคนในกองถ่ายอ่ะคนไหนหน้าตาพอใช้ได้อ่ะและ acting ได้อ่ะรีบมาบอกพี่
โอเคโอเค
ด่วน
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปคิดก่อนนะ
เร็วๆครับนะครับ โอ้แม่ง ทำงานอย่างนี้มันทำงานผู้กำกับระดับโลกอย่างนี้ได้ไงวะ ไปด้วยเหมือนกัน
นะพลอยนะช่วยเจ้หน่อยนะเล่นให้เจ้หน่อยสินะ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 ช่วยหน่อยโหนะแกถ้าแกโอเคพี่ต่อโอเคลูกค้าโอเคก็ happy กันทุกฝ่ายอะนะ นะช่วยหน่อยโห
จะไหวเหรอคะเจ๊อายเขาว่า แล้วพลอยก็ไม่พร้อมด้วยอ่ะ อย่าเสี่ยงเลยนะเจ๊เชื่อพลอยเถอะ
โอ๊ยอีพลอยช่วยแอนมันไปหน่อยเหอะ ถ้าแกไม่เล่นนะเดี๋ยวเจเล่นเอง ชุดเจพร้อม
อุ๊ยหนูว่าอย่างชุดอย่างเจ้เนี่ยต้องไปทางวัดเท่านั้นเลยอะค่ะ
อีนี่
เจ๊น้ำหนึ่งคะ สนปะคะ
ไม่อะ no no no
นะนะคุณน้องนะช่วยหน่อยสินะพลอยนะพลอยสวยที่สุดในกองแล้วอ่ะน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 ะช่วยหน่อย
ขอโทษนะคะพี่พลอยดาว ของมินนี่เองอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เก็บของของมินนี่ให้ มินนี่ขอของมินนี่คืนด้วยนะคะ
เจ๊คะ พลอยจะรับเล่นโฆษณานี้เองค่ะ
น่ารักที่สุดเลยคุณน้องขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวไปบอกพี่ต่อก่อนนะ
เอาของของมินนี่คืนมาได้หรือยังคะ
น้องๆมารวมตัวกันตรงนี้เลยครับ
เฮ้ยฟังนะ เดี๋ยวซีนนี้มันเป็นซีนใหญ่นะ เฮ้ยน้องผมดำอ่ะไอ้ผู้หญิงผมฟังดิ พูดทีเดียว เดี๋ยวมันจะเป็นซีนใหญ่นะเดี๋ยวทุกคนต้องเตรียมจากจุดสตาร์ทนะเตรียมวิ่งไปสู่ เจ้าออมด้วยนะพระเอกนะแต่ว่าทุกคนดูมินนี่นะนางเอกเป็นหลักสามารถแซงมินนี่ได้นะมินนี่นางเอกของเรานะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกของเราจะเป็นผู้เข้าไปสู่ชัยชนะไปกอดเจ้าออมนะ เข้าใจตรงกันนะ ทีเดียวรู้เรื่อง โอเค เอ้ยพลอย เฮ้ย
คะ
พี่ขอบใจมากนะเว้ยนี่ไม่ได้เราแย่เลย เดี๋ยวเรากับมินนี่ต้องวิ่งแข่งกันนะ พี่ขอจริง นะขอจริงเลย แต่พอสักกลางทางอ่ะเราลด speed ลงมานะให้ปล่อยให้เขาวิ่งแซงเข้าไปเพราะ ให้นางเอกเขาต้องวิ่งเข้าไปกอดกับพระเอกคือไอออม นะ
ค่ะ
ครับรบกวนหน่อย ฝากด้วย
ค่ะ พี่พลอยดาวชอบออมใช่ไหมคะ ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยเขาดูกันออกนะคะพี่ แต่ว่าแย่หน่อยนะคะพอดีว่าหนูก็ชอบออมเหมือนกัน
ออม
พี่พลอยดาวจะว่าไปเนี่ยพี่แพ้บายไปเลยก็ได้นะคะ
5
ไม่พร้อมไม่อยากแข่งงั้นมึงก็เชิญรีดผ้ากันไปเถอะค่ะอีไอรอนแมน
4
สู้ๆแล้วกันนะพี่ ไม่มีใครที่จะแพ้อะไรไปได้ตลอดหรอก
3นางเอกของเราจะเป็นผู้เข้าไปสู่ชัยชนะไปกอดเจ้าออมนะ2
ขอให้เป็นอย่างเดียวที่พี่แพ้นะ อย่างอื่นก็ขอให้ชนะแล้วกันนะพี่
Action
โอ้ยดูอีพลอยมาสิจะวิ่งแรงอะไรเบอร์นั้นวะเนี่ย
พลอย พลอยเป็นอะไรของพลอยวะฮะนึกว่าตัวเองเป็นนางเอกหรือไง ฮะก็บอกแล้วพี่ย้ำกี่รอบแล้วบอกให้มินนี่กอดปัดโทฟังมั้งไหมเนี่ยตอนบีบอ่ะ
ขอโทษค่ะพี่ต่อ ขอโทษจริงๆค่ะ
โอ้โหแล้วดูไม่ต้องขอโทษเขาเสียเวลาทั้งกองแล้ว
พลอยขอลบใหม่ได้ไหมคะ
เอาไป
อ่ะน้อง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 ครับ
เสียงดังๆดิวะ
อ่ะ น้องๆครับมารวมกันที่จุดสตาร์ทใหม่ครับ
ตัวถ่วง
วิ่งเร็วเหมือนกันนะพี่อะ
อืม
อีพลอย นี่ มึงนึกบ้าเลยวิ่งแรงขนาดนั้นยะเว้ยกูเลยยอมใจมึงจริงๆเนี่ย อย่าไปว่ามันมากพี่มันอุตส่าห์เล่นให้ ค่ะค่ะ
มีสติมีสติมีสติ
ไปไปไป
ใจเย็นๆ
เสร็จแล้วเนาะ
เอาเสร็จแล้วเคลียร์เฟรม เอานะพลอยไม่เอาอีกนะ ทุกอย่างนะครับทุกคนดีหมดแล้วเหมือนเดิมเฮ้ย คุยอะไรกันทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ไม่มีพลอยอย่านะพลอยโอเคนะ พร้อม 5 4 3 2 action เยี่ยมดีเยี่ยม เยี่ยม เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวย้ายเซตย้ายกล้องย้ายเซตเดี๋ยวไป close up ไอออมกับมินนี่มันกอดกันครับนะ ไป ครับครับก็ไปดิ
ครับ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 
เอาแล้วไม่ทำงานเหรอ
ค่ะค่ะไปสิ
ไปช่วยดูนักแสดงหน่อยดิตะกี้มันไปกอดกันยังไงล่ะฮะไอ้พลอยอ่ะไม่ casting ไงวะ กลับไปไถนาไปฮะ น้ำหน่อย น้ำ
สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิเซตอร่อยของทุกคน
พี่พลอย ไปวิ่งแข่งกันไหม
บ่นอะไรคนเดียวพี่
เฮ้ย
ตั้งแต่ผมมาฝึกงานกับพี่อะ ผมรู้สึกว่า มันดีมากๆเลยนะ ขอบคุณมากนะครับพี่
อย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมัน แน่นอน เมื่อเรารักเขาเขาแล้วเขาไม่ยอมรักต่อ ก็ต้องเจ็บต้องช้ำไป แน่นอน ถ้ามันเป็นเกมอะไรสักเกม ก็ต้องมีคนเสียใจ แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดาย อย่าเก็บมันไว้อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย